ค่ะขออนุญาตกราบนมัสการพระคุณเจ้าเด้อขออนุญาตค่ะ เตรียมตัว พวกเรา เอ่ย เตรียมตัวเลย นางพยง นางพยงแล้วปรานมมือ ปรานมมือทั้งสิบนิ้ว มาตั้งไว้เนื้อวางคิ้ว แล้วกราบลง กราบลงครั้งที่หนึ่งระลึกถึง คุณพระพุทธ กราบลง ครั้งที่สองตั้งใจปอง ต่อพระธรรม กราบลงครั้งที่สามตั้งใจงามต่อ พระสงฆ์ แล้วปลง เป็นทำนองมือประคอง ไว้ดังเดิม แล้วจึงเริ่มการบูชา ยิบมาลา และของหอม มาลา ดอกบัวหลวงรอยเป็นพวง กันนิกา บูชา แด่ พระพุทธผู้ที่ตรัส สารุมา มาลา ดวงดอกเกศจำปาเทศกันนิกา บูชา แด่ พระธรรมผู้ ที่นำคำสอนมา มาลา ดวงดอกสอนตั้งตนล้อน เพื่อบูชา บูชา แด่ พระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย คุณพระไตร ธ งสามองค์อานิสงส์จงนำมา ขอให้พวกผู้ข้า จงเก่งกล้า ทุกประการ ขอให้ พระศรีอานจงประทานทุกสิ่งอัน ขอให้ พวกฉันสมประสงค์ทุกคนเถิด ขอให้ พวกดิฉัน สมประสงค์ทุกคน เถิด